สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมนะครับ พามาชมนะครับผมรถไถยันม่าครับ อ่านะครับผมมื้อนี้ก็มาในโหมดสีแดงเนาะ นะครับพอดี นะครับเจอบิ๊กนะครับผมเขามาสั่งซื้ออะไหล่นะครับผมของรถแทรกเตอร์ยันม่านะครับ เพื่อจะเอาไปจำหน่ายนะครับผม ให้อ่าลูกค้าหลายๆคนเนาะทางอำเภอตะการนะครับ อ่าร้านอะไหล่บิ๊กแทรกเตอร์นะครับผมบิ๊กแทรกเตอร์ เอาเดี๋ยวนะครับผม จะพาไปยางชมนะครับพอดีเอ่อทางพนักงานเพิ่นจัดอะไรให้อยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปยางเบิงรถแต่ละรุ่นนะครับผมนะครับอ่ารุ่นแรกนะครับเนี่ยไปก็จะหน้าหน้าตาก็เป็นรุ่น อ่าสามเก้าครับผมนะครับ อี เอฟ นะครับผม อี เอฟ ตัวนี้เป็นซีรีส์เก่าครับผมเป็นยังเป็นรหัส อี เอฟ อยู่นะครับผมแต่คิดว่าปีหน้านะอาจจะเป็น วาย เอ็ม นะครับทั้งเบิดเนาะผมว่า อ่ารถขุดก็มีครับทั้งมือหนึ่งมือสองคันนี้น่าจะเป็นมือสองครับ มือสอง อ่ารถขุดนะครับยันม่า นะครับขนาด สามสิบแรงม้ามั้งนะครับ รถขุดนะครับขนาดสามตันครับรถขุดขนาดสามตันนะครับ สีเหลืองนะครับผมจากค่าย ยันม่านะครับตัวนี้เป็นตู้แอร์นะครับผม ตู้แอร์ ความสะดวกสบายมันก็จะ ดีขึ้นนะครับผมดีกว่า ห้องโดยสารปกตินะครับผมอ่ะเข้าเรื่องกันครับผมนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่นนี้จะเป็น รุ่นนะครับสำหรับ ใส่งานในครอบครัวนะครับผมเป็นรถขนาด สามสิบเก้าแรงม้านะครับผมเป็นรหัส อี เอฟ นะครับ อี เอฟ อี เอฟ สามเก้า อ่า สามเก้า สาม ที คำว่าสามนี่นะแต่เป็น อ่าสามสูบหรือเปล่านะครับผมตัวถ่ายเนาะสาม ที อ่าอาจจะเป็นสามสูบนะครับ <laughs> ตัวนี้ ข้อมูลเซบิกบ่มีนะครับผมแต่ว่าอ่าจะพาไปเบิ่งเนาะเบิ่งลักษณะภายนอกเอานะครับผม เอ่อยางนะครับผมเป็นขอบสิบหกนะครับ ยางเป็นขอบสิบหก นะครับแปดขีดสิบหกสลับยางหนายางหลังก็จะเป็น อ่าสิบสองจุดสี่ขอบยี่สิบสี่นะครับผม ยาง ของ อ่าด้านลบนะครับผม อ่านะครับด้านมาจะใส่เป็นด้านลบนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดครับผมเหมาะสำหรับงานหน้านะครับผม ถ้าถามว่าเฮ็ดให้ได้บ่กะได้ครับผมใส่ในครอบครัวนะครับผมใส่ในครอบครัวรับจ้างของพี่น้อง อ่าเล็กๆน้อยๆได้นะครับผม นะครับ สำหรับรถขนาดสามสิบเก้าแรงม้าเป็นรถสามสูบนะครับผมนะครับ เครื่องยนต์สามสูบถังน้ำมันอยู่ด้านหน้าครับผมนะครับ อ่าตัวนี้ อ่าสาเหตุที่เพิ่นยังพอประกอบใบมีดนะครับเพราะว่ามันก็จะมี ใบมีดหลายยี่ห้อนะครับผมให้ลูกค้าเลือกซะก่อนนะครับผมอ่าเพิ่นก็เลยบ่ประกอบไว้นะครับ อันนี้คือสำหรับรถสามสิบเก้าแรงม้าเนาะนะครับด้านบนนะครับผมรถซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์ใหม่นะครับรหัสนี่จะเป็น วาย เอ็ม นะครับผมเป็นใหม่ล่าสุดนะครับพัฒนามาจาก อี เอฟ อี เอฟ นี่จะเป็นซีรีส์เก่านะครับ หลายคันเลยนะครับหลายคัน วาย เอ็ม นะครับผม สติกเกอร์เป็นตัวนู่นครับผม โครเมียมนะครับยางหรูเลย กระจกมองหลังนะครับ สองข้างนะครับ อ่า โครงหลังคาเป็นคานนิรภัยแบบตัวยูนะครับผม กับรูปทรงกับเปลี่ยนไป ทุกอย่างเลยนะครับแต่ผมมักนะครับตัวนี้คือ อ่าจุดเด่นเลยคือ คลัตช์ครับ โคตรนิ่มเลย นะครับว่ามันคลัตช์ไฮดรอลิกครับผมโคตรนิ่มเลย นะครับ สำหรับยันม่าเนาะ ตัวนี้นะครับผมรหัสจะเป็น วาย เอ็ม นะครับ สามห้าหนึ่ง เอ กามีขนาดที่ห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับผม ห้าสิบเอ็ดแรงม้า นะครับ ยาง เขาจะใส่เป็นอ่า แปดขีดสิบแปดคือเป็นวงล้อขอบสิบแปดสำหรับยางหลังก็เป็น สิบสามจุดหกขอบยี่สิบแปดนะครับยางหลังนะครับเป็นของยี่ห้อดันลอปคือเก่านะครับ ส่วนจุดเด่นเลย ของรุ่นนี้ก็คือ ตาไฟนะครับผมเป็น อ่าไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมสี่ดวงนะครับ หน้านี่ย่างดุเลย นะครับ สามห้าหนึ่ง เอ นะครับส่วนราคากะ เดี๋ยวค่อยอ่า ติดต่อเพิ่นเอาเนาะ เซลบิ๊กพามาเบิ่งซื่อๆนะครับ มีหลายคันเลยครับผมนะครับ มีทั้งที่ประกอบหลังคาแล้วหรือยังที่บ่ทันประกอบหลังคาก็มี นะครับผม ครับมันถ้ามันถ่ายเขาจะเป็นแนวนี้นะครับผมสำหรับยันม่าเนาะ เป็นเผาตรงนะครับเผาหลัง รอบจัดครับ อ๋อ มาแล้วครับผมมาแล้วเห็นแล้วนะครับแบบแบบ ตัวนี้นะครับผมเป็น ยันม่า <laughs> วาย เอ็ม นะครับ สามห้าเจ็ด เอ ห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับผมรูปทรงนะครับ โตมันซ้ำกันเลยครับกับ ห้าสิบเอ็ดแรงม้าเนาะ นี่โตซ้ำกัน นะครับบ่ต่างเลย ตัวนี้ห้าสิบเจ็ดซึ่งเป็นวงล้อขอบยี่สิบหกตัวธรรมดาแต่ว่ากำลังแรงมานะครับมันก็จะหลายกว่าตัวนี้หลายกว่าตัว อ่าห้าหนึ่งนะครับผมส่วนวงล้อกะ ขอบสิบแปดยางหนายางหลังขอบยี่สิบหกนะครับคือเก่า เกียร์ก็จะมีสี่เกียร์นะครับผม หนึ่งสองสามสี่นะครับเกียร์เป็นทิศทาง นะครับ รุ่นนี้บ่ต้องยึดรถครับผมพวกนี้ ยันม่ารหัส วาย เอ็ม นี่คือบ่ต้องยึดรถนะครับเข้าเกียร์ได้เลย นะครับ มารถนี้จะเป็น อ่าห้าเจ็ดนะครับเป็นตัว อ่า เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้เลือกหลายอันเนาะนะครับมีทั้ง อ่ายางขอยี่สิบหกนะครับ เจนใหม่ล่าสุดก็จะเป็นขอยี่สิบแปดนะครับผม อันนี้คือหน้าตาของเขานะครับ กับตัวหาหนึ่งซ้ำกันเลย นะครับ อ่าแยกแทบบ่ออกครับพี่น้องครับสังเกตตัวเลขเอาว่าคันนี้ นะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันคล้ายๆกันหมดเลยนะครับแต่ว่าพละกำลังมันอาจจะหลายกว่านะครับ นี่เห็นปะ อันนี้คือห้าหนึ่ง นะครับสามห้าหนึ่ง เอ ตัวนี้จะเป็น สามห้าเจ็ด เอ ห้าสิบเจ็ดแรงมาครับพี่น้องครับ เหมือนกันทุกจุดเลยนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่าเนาะมันก็อาจจะมีตัวที่ บ่คืออยู่หรอกมั้งนะครับ ซึ่งระบบต่างๆคือมันพัฒนามาจากตัว E หลายเลย นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวสามแปดนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับผมก็จะเป็น ตัว อ่า ห้าสิบแรงขึ้นไปนะครับผมอยู่ด้านบน นะครับเป็นรุ่นยอดฮิตเลยแหละนะครับ ยางเล็ก นะครับห้าเจ็ดแต่ว่าเป็นยาง ขอบยี่สิบหกนะครับไซส์เดียวกันกับตัวห้าหนึ่ง นะครับคือกันเลยนะครับคาดนิ่มคือกัน สามห้าเจ็ด เอ สามห้าหนึ่ง เอ นะครับนี่คือรถที่ประกอบชุดใบมีดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ ยกใบมีดได้สูงครับ แต่ว่า อ่าตัวที่มัน อันนี้เนาะมันคือบางแท้ <laughs> นะครับตัวนี้ นะครับมันสิหักบ่ฮึ นะครับผมแต่ว่ามันกระดานมาดอก แต่น่าจะไม่มีปัญหาหรอกครับผมมันก็ออกแบบมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อืมไม่มีดใหญ่ครับ ไม่มีดใหญ่ ยกใบมีดได้สูง นะครับเอ้า บ่เว้าเสียเวลาเดี๋ยวพาไปเบิ่งรุ่นที่ กำลังมาแรงนะครับเป็นกำลังที่ รุ่นห้าสิบเจ็ดคือกัน แต่ว่า ก็ยังบ่มีทั่วไปนะครับผมสำหรับ รถแทรกเตอร์ยันมาเนาะ ซึ่งนะครับเพิ่นก็จำหน่ายทั้งรถมือหนึ่งและกับมือสอง นะครับคืออย่างเช่นคันนี้จะเป็นรถสาธิตนะครับ ไว้ให้ลูกค้าทดลองขับก่อนซื้อรถนะครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็นห้าเจ็ดครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ตัวล้อไซส์ปกตินะครับผม นี่ นะครับ ไว้ทดลองขับเออเขาทาครับผมเขาทา ตัวนี้ก็จะเป็น วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับผม ไว้ลูกค้าทดลองขับนะครับ ก่อนตัดสินใจในการซื้อเนาะ นะครับโอ้เขาทาครับผมเขาทา รวมสินไทยนะครับรวมสินไทย นะครับเป็นเจ้าเดียวในอุบลนะครับที่ ใหญ่ที่สุดนะครับผมในอุบลนะครับ รถเพิ่นก็ขายดีครับโปรโมชั่นดีฟรีดาวน์นะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์เลย นะครับ เงื่อนไขกับว่าค่อยยุ่งยากปานไหนนะครับผม อ่ะตัวหลายคนที่รอคอยนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับจุดพีคมันก็อยู่ตรงนี้ ห้าสิบเจ็ดแรงม้าเช่นกันแต่ว่านะครับ ยางหลังนะครับ เป็น ซึ่งรหัสนะครับ อ่าถ้าเป็นรหัสโครเมียมเนาะอยู่จังซี่มันก็จะเขียนว่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ แต่ว่ามันจะเป็นขีด L อ่าขีด แอล หนึ่งนะครับผมนะครับ ปกติมันจะเขียนจังซั่นเนาะ ขีด แอล หนึ่งนะครับ อ่ายางหลังนะครับผมเป็นใส่พิเศษนะครับผม ซึ่ง เหมาะสำหรับงานไร่นะครับผมงานนา นะครับหน้าก็ได้ให้ก็ดีเพราะว่ายางหลังมันขอบซับแปดซึ่ง แถมเวททวงล้อมาให้นะครับผม อ่า แถมเวทเวททวงล้อมาให้ก็คือ เฮาบ่ต้องซื้อนะครับมากระโดดเลยซึ่ง น้ำหนักก็น่าจะก้อนละห้าสิบกิโลนะครับผม หรือก้อนละสี่สิบก้อนละสี่สิบนะครับผมสี่สิบ อ่านะครับสี่สิบ ยางหลังจะเป็นของยี่ห้อโอตานินะครับผม โอตานิ แต่ว่ายางหน้าเป็นของดันล็อปคือเรานะครับ เป็นขอบ แปดขีดสิบแปดนะครับถ้าเป็นเก้าจุดห้าขอบสิบแปดจะดีเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็น อ่าสิบสี่จุดเก้าขอยี่สิบแปดนะครับผมเป็นใส่พิเศษ เป็นรุ่นใหม่เนาะ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเป็นคลิปรีวิวเต็มให้พี่น้องเบิ่ง นะครับแต่ว่าโดยรวมคือสำหรับคลิปนี้ จะพายางชมรอบรถก่อนนะครับผมส่วนเกียร์ก็จะเป็นสี่เกียร์ด้านหน้าสี่เกียร์ถอยหลังเนาะ อ่าหมายถึงเกียร์หลัก <laughs> นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับผม ก็น่าจะเป็นแปดเกียร์แล้วครับรุ่นนี้นะครับ ตัวชาร์จแบตนะครับรุ่นนี้มีตั้งแต่หาสิบแรงกันไปนะครับ ระบบอ่า พี ที โอ ก็จะเป็นแบบ อ่าปุ่มแบบนี้เป็น สวิตช์ไฟฟ้านะครับผม รุ่นนี้พิเศษขึ้นมาอีกก็คือ Draft Control นะครับ เรียงหางอัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวเอาไว้รีวิวคลิปหน้านะครับแน่นอน นะครับ ยางหลังเป็นขอบไซส์ยี่สิบแปดนะครับ อ่าในศูนย์นี้มีสองคันนะครับผมมีสองคัน เป็นรุ่นมาใหม่เนาะ กำลังอ่า ให้ความเป็นที่นิยมสำหรับ อ่ารถแทรกเตอร์ยันมานะครับ อ่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เนาะสำหรับยันมาเพิ่นกะ ก็จะมีคนออกไปใส่ไปแน่แล้วล่ะครับนะครับผมแต่ว่า จากการใช้งานจริงนะครับลูกค้าเพิ่นบอกว่า ดันดีกว่ารุ่นธรรมดาเพราะว่ามีเวทถ่วงล้อมาให้แล้วก็หน้ายางที่ใหญ่ขึ้นมันจะเกาะดินดีขึ้นนะครับผม บ่ค่อยเฮ็ดให้ตะกุยง่ายนะครับผม แต่ถ้าได้ยางหนาใหญ่กว่านี้โอเคเลยสวยนะครับ แต่ส่วนตัวรถนะครับมันก็จะซ้ำกันกับตัวรุ่น ห้าเจ็ดธรรมดานะครับแต่ว่า มันนะครับ ทดเฟืองมาบ่ซ้ำกันนะครับ ซึ่งยันม่าร์ตัว วาย เอ็ม นะครับ สามห้าเจ็ด เอ ขีด แอล หนึ่ง นะครับผม มันจะ ทดรอบเฟืองมาหลายกว่าตัว 57 ธรรมดานะครับ เพราะว่ามีขนาดวงล้อที่ใหญ่ขึ้น นะครับ ขนาดยางที่ใหญ่ขึ้น นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี่มี พิเศษแน่นอน เดี๋ยวรีวิวเบิ่งคลิปหน้านะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมเซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ นะครับ หากท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ไว้นำเนี่ยนะครับผมนะครับ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ